มันเหมือนเป็นทรงแบบกาบหอยไหมคืออยากวินเทจแต่ว่าแขนไม่เอื้ออำนวยอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเดียจะมาเห่อกระเป๋าใบใหม่ที่เดียชอบใช้เป็นประจำอยู่ในช่วงช่วงนี้นะแล้วก็มาบอกทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะของกระเป๋าใบที่เดียใช้อยู่เนาะแล้วก็จะมาเปิดให้ดูด้วยนะคะว่าในกระเป๋าเนี่ยเดียเก็บอะไรไว้บ้างเนาะก็คือมาให้ดูขนาดความจุว่าเฮ้ยน้องเขามีความจุมากน้อยแค่ไหนกระเป๋าที่เดียจะมาเห่อวันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Stand Oil นะทุกคนอันนี้คือเขาจะเป็นกระเป๋าจากเกาหลีนะคะคือวิธีการสั่งซื้อเนี่ยมันจะต้อง pre-order มานะอันนี้เดีย pre-order มาจากใน Twitter นะคะช่วงลดราคาเดีย pre มาได้ในราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเดียจะไม่ผิดนะคือประมาณนี้ ถ้ามันไม่ลดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะประมาณ สามพัน นิดๆ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Clam Bag นะคะ คือเขาจะมีหลายสีมากๆ มีทั้งม่วง แล้วก็เหลืองที่มันออกแบบเขียวนิดนึง ไม่รู้ว่ามันอธิบายสีถูกหรือเปล่านะ แล้วก็มีแบบสีขาวถ้าเดียจะไม่ผิดนะคะ คือทุกสีน่ารักหมดเลยทุกคน แต่ว่าที่เลือกมาเป็นกระเป๋าสีแดงนะคะเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้มีกระเป๋าสีแดงเยอะขนาดนั้น อันนี้ก็คือข้ออ้างในการซื้อหนึ่งอันดับแรกตอนที่เดียได้มาเนี่ยเขาก็จะอยู่ในถุงผ้าแบบนี้มีคำว่า Stand Oil ใดๆนะคะ พอเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะมีกระเป๋าอันนี้แหละ แล้วก็สายตรงนี้เขาก็จะห่อมาอย่างดีเลยนะ ด้านในกระเป๋าเนี่ยก็คือจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวดันทรงกระเป๋าใส่มาให้อยู่ข้างในนี้เพื่อให้กระเป๋าเนี่ยมันเป็นทรงนะคะ ก็เก็บเอาไว้นะทุกคนเวลาที่เราไม่ได้ใช้กระเป๋าเนี่ยก็ให้เราเอาตัวดันทรงเนี่ยใส่เก็บเข้าไปนะคะ เพื่อดูแลรักษาให้กระเป๋าเนี่ยมันอยู่กับเราไปนานๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาก็จะเป็นกันชื้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนซองจดหมายอันเนี้ยด้านในก็คือเหมือนเป็น certificate ว่าอันเนี้ยเป็นของแท้นะ แล้วก็จะมีบอกว่าต้องระวังอะไรบ้าง แล้วก็ต้องดูแลรักษายังไงนะคะ ซึ่งเป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกเลยนะโอเค อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะคะ ที่เราได้มาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ทรงกระเป๋ากันต่อนะ ทรงกระเป๋าเนี่ยคือเขาจะเป็นทรงแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นทรงแบบกาบหอยไหมเนี่ยเออเป็นทรงแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็สายเนี่ยมีความยาวที่เดียชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือสายเขามีความยาวทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะคนที่แบบผอมๆมากๆเงี้ยแขนแบบเรียวๆเล็กๆใช่ปะสายไม่ได้ยาวก็สามารถสะพายกระเป๋าแบบนี้ได้ มันจะแบบไม่ได้ติดอะไรอะทุกคนมันจะแบบ so chill มาก ถ้าสมมติว่าเราแขนเล็กๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแขนเรามันมีเนื้อมีหนังประมาณหนึ่งใช่ปะแล้วถ้าสายมันสั้นปุ๊บอะเนี่ยอะมันก็จะมาติดแขนของเรา แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ได้สะดวกในการที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันขนาดนั้นนึกออกปะคืออยากวินเทจแต่ว่าแขนไม่เอื้ออำนวยอารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่ว่าใบเนี้ยคือไม่เป็นเลยนะคะ เพราะว่าสายมันยาว อันนี้ก็คือสิ่งที่ชอบและหนึ่งและทรงกระเป๋าก็คือน่ารักอีกหนึ่งนะคะ กระเป๋าด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่เก็บบัตรหรือเก็บอะไรสักอย่างเนี่ยมาให้เราอีกช่องหนึ่งนะคะ อันนี้คือเดียก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ จริง ๆ มันใส่บัตรได้นะคะ อาจจะเป็นบัตรรถไฟฟ้าหรือบัตรอะไรก็ได้ที่เราหยิบจับเร็วๆอะไรเงี้ย ก็สามารถเสียบเก็บตรงนี้ได้นะ แต่ว่าช่องนี้เดียไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นนะคะ ถ้าจะใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นเสียบสเปรย์แอลกอฮอล์อันที่มันบางๆอ่ะก็เสียบไว้ตรงนี้ได้เวลาเราหยิบใช้ฉีดอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายดีนะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเปิดออกมาปุ๊บด้านในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีช่องนี้ แล้วก็มีช่องใหญ่ แล้วก็เป็นช่องซิปตรงนี้นะคะ อันนี้คือเดียใช้อยู่นะใช้จริง แล้วจะบอกว่าเก็บของได้เยอะมาก ตอนที่เดียได้กระเป๋ามาใช่ป่ะเดียรู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋าใบเล็กกว่าที่คิดในหัวอะไรอย่างงี้ คือตอนที่เห็นในภาพอะมันดูใหญ่กว่าความเป็นจริงนิดนึง แต่พอได้มาเอาจริงนะใบเท่านี้ก็คือเพียงพอแล้วสำหรับแบบไซส์เรา ถ้ามันใหญ่ไปมากกว่าเนี้ยมันก็คือจะแบบใหญ่เกินไปอะกับไซส์ตัวเดียนึกว่าเดียสูงแค่ร้อยห้าห้าไง ถ้าเดียสะพายกระเป๋าใหญ่ๆมากมันจะไม่เข้ากับตัวเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเนี้ยเดียเก็บอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าเนี้ยคือก็จะมีเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เดียบอกเนาะอันบางๆเนี้ยสามารถเสียบง่ายๆแบบเนี้ยด้านหลังก็ได้ เวลาเราใช้ชีวิตเราก็หยิบแบบเร็วๆออกมาฉีดฉีดก็ได้นะคะ จะเสียบด้านหน้าหรือเสียบด้านหลังก็ได้อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูช่องตรงกลางบ้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะมี card holder Fisherman's Friend มีกระดาษทิชชู่ มี AirPods ที่มีสายห้อยด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าเหรียญของเดียนะคะ ทุกคนน่ารักปะแล้วก็จะมีลิปสติกอีกสองแท่งก็คือนี่นะคะ อันนี้ทั้งหมดที่ออกมาใช่ไหมก็คือสามารถใส่มือถือเข้าไปอีกได้อะคือมันจุมากทุกคนแล้วอันเนี้ยซิปก็คือแบบเฮ้ยลื่นไหลดีมากนะ ไม่ใช่กองแกงเลยเนี่ย แล้วก็สามารถเก็บของได้จริงนะคะ อาจจะเก็บบัตรที่มันเป็นบัตรสำคัญสำคัญ อาจจะเก็บพวกบัตรประชาชนหรือว่าเงินสดหรืออะไรก็ได้ไว้ในช่องนี้เนาะเพื่อไม่ให้มันปนกับของตรงกลางของเรานะคะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ด้านในมันจะเป็นสีออกขาวๆครีมๆนะ โดยรวมทั้งหมดก็รู้สึกว่าเขาอะจุมาก แล้วก็เป็นสีที่แบบสีที่ใช่ สีแดงนี้คือสวยมาก มันทั้งวินเทจทั้งเรียบ แล้วก็ทำให้การแต่งตัวของเราที่ดูธรรมดาเนี่ยมันดูมีอะไรมากขึ้นนะ การแต่งตัวนะคะ ถ้าแบบ match ง่ายๆเลยนะ ก็จะเป็นพวกสีดำสีขาว สีชมพูอ่อน อะไรประมาณเนี้ยสีที่มันไม่ได้มาแย่งซีนไอสีแดงนี้จนเกินไปนะคะ หรือว่าถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่มันออกดู summer หน่อยใช่ปะมีสีแดงนี้นิดหน่อยแล้วก็หิ้วกระเป๋าสีแดงเนี้ยก็คือเข้าเหมือนกันนะคะ เห็นปะพอสะพายแล้วมันแบบเฮ้ยน่ารักมากเนี่ยมันแบบมันเด่นขึ้นมานะคะ แล้วมันก็ดูน่ารักมากทุกคน ข้อดีของกระเป๋าใบนี้ก็คือมันสามารถเก็บของได้เยอะมากๆแบบที่เดียบอกนะแล้วเดียก็ไม่คิดว่าเขาจะเก็บของได้เยอะขนาดนี้ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราเก็บของเยอะๆใช่ไหมมันเจ็บที่ไหล่ทุกคน เพราะว่าด้วยความที่สายกระเป๋าเขาอะมันเป็นหนังก็จริงใช่ปะแต่ว่ามันเป็นหนังที่มันไม่ได้นิ่มมาก แล้วก็เป็นหนังที่แบบเส้นไม่ได้ใหญ่ มันก็จะเหมือนแบบกดลงไปอย่างเงี้ยนึกออกปะถ้ามันเส้นใหญ่กว่านี้มันก็จะช่วยแบบแบกน้ำหนักมากกว่านี้ อันนี้มันก็เลยมีความเจ็บนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเดียใช้ชีวิตใช่ปะเดินแบบซื้อของหรืออะไรเงี้ย บางทีมันก็จะมีแบบหลุดไหล่ของเราออกมาแบบนี้บ้างนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หล่นจนน่ารำคาญ มันก็จะมีบ้างบางทีมือเราแบบโดนกระเป๋านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เวลาเดียเดินเดียก็เลยจะชอบจับไว้แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันแบบหล่นไปเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้หล่นจนน่ารำคาญนะทุกคน มันถือว่าโอเคมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของกระเป๋าใบนี้นะคะ แต่ว่าในความรู้สึกเดียนะ เดียรู้สึกว่าเฮ้ยเชียร์ให้ซื้อ ถ้าสมมติว่ามีช่องทางที่สามารถซื้อได้แบบไปเที่ยวประเทศเกาหลีหรือสามารถ pre-order หรืออะไรก็ตามได้นะ เดียเชียร์ให้ซื้อเพราะเดียรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักมากๆ แล้วมันก็ complete look มากๆ สีอื่นก็น่ารักลองไปส่องแบรนด์ของเขาดูก่อนก็ได้นะคะ วันนี้เดียก็มารีวิวกระเป๋าแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอ การมารีวิวกระเป๋าการมาเห่อบอกข้อดีข้อเสียแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกเดียได้นะ วันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย